แก้วพี่น้องเลยแก้วกะเกลยมส์เห็ดกระปุกผักนี่ผักตดมาเิ็กับอบมาครับยังพี่น้องเอาอาหารแรงอาหารแรงเห็นอากาศมันชี่เย็นแรงก็เด้อเห็ดปนซาจัดไปยัง,ยง,ยง,งขางอยู่ในไฟอยู่ได้พี่น้องเนี่ยยังขางอยู่ในฝ่าย ยี่ไฟก็ย่สกแน่ได้มื้อนี่พักพักไีเนอะแกวคมมได้นี่ทบเขาจิมก,ก่อนพีเนอะยังเ่อนไอ้ตัวตัวอยู่ก่อน ใส่ใส่ใส่เกียเก่ยวผูงพี่น้องใส่เกี่ยวผูงแล้วตัวมันขับอุว้วานี่นบบนี่นี่โอ้คือเห็นตอนมันอันนั้นเพราะว่ามาเป็นตอนนี้เพระาะมันแสบพี่น้องเลยก็ได้ตัวไอตัวไอมือยุบโดวน,น,โดว,นโดว่ามันยังสี่แสบ

มัน,นหอนติดนะจับเจยวคมคมจังบาทมันพัก เอาขึ้นมาเดี๋ยวคม <tong> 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 เพว่มขึ้นเราเอาม้าแนววะจ๊ะแล้ววัวตําเนี่ยถือรถสดตัดไปนี่มันแสบเนาะใจก็ไปเอาอร่อยดีเนาะ